สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสพร กาลจักร รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ในปีการศึกษา 2568 วิทยาลัยได้ดำเนินกิจกรรมศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ซึ่งกิจการที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดเป็นกิจกรรม ธุรกิจพวงกุญแจ DIY ซึ่งเป็นกิจการต่อเนื่องของปีการศึกษา 2567 ที่ผ่านมา เป็นกิจการที่นักเรียนได้ใช้ทักษะฝีมือและความคิดของตนเองนำมาใช้ในกิจการเป็นอย่างมาก ซึ่งตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของการดำเนินการศูนย์บ่มเพาะเป็นอย่างยิ่ง ถ้าจะให้พูดถึงสังคมปัจจุบันนี้นับเป็นยุคที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วกว่าเสียงนาฬิกา ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาจึงไม่ได้เป็นเพียงห้องหนึ่งในวิทยาลัย แต่เป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาอาชีวะ ให้เราสร้างคนให้เป็นทั้งช่างฝีมือ และนักคิดสร้างธุรกิจในคนคนเดียวกัน ดิฉันมองว่าศูนย์บ่มเพาะคือพื้นที่ที่นักเรียนได้ลองผิดอย่างปลอดภัย และลองถูกอย่างมีที่ปรึกษา เป็นที่ที่ครูไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่ครูถือเป็นโค้ชที่ชี้แสงทางสว่าง ให้นักเรียนกล้าก้าวออกจากกรอบเดิมๆ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เราได้เห็นนักเรียนที่เคยเงียบ กลายเป็นคนที่เสนอไอเดียทางธุรกิจอย่างมั่นใจ ได้เห็นกลุ่มนักศึกษาที่เริ่มจากงานฝีมือเล็กๆ กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกสู่ตลาดในชุมชน นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการศึกษาเชิงชีวิตอย่างแท้จริง และสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุน ทั้งครูที่เป็นครูพี่เลี้ยง นักเรียนที่เป็นนักสู้ และทุกคนที่ร่วมขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะให้มีชีวิต เพราะสุดท้ายแล้วศูนย์นี้ไม่ใช่เพียงโครงการหนึ่งในเอกสาร แต่เป็นจิตวิญญาณของการสร้างคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออนาคต ขอบคุณค่ะ